สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ช่วง บ่ายห้าโมงครึ่ง โดยประมาณ หนุ่มน้อยพาเพลินพาท่านมาเยี่ยมชม ไร่ควนสวนผสมที่บ้าน ของน้องเจ้าขุ้ยกันอีกรอบครับ มาดูบ่อปลาครับพี่น้อง บ่อปลา เก่านะครับ ปรับปรุงบ่อใหม่ ปล่อยปลาใหม่อีกรอบมาดูนะครับ ว่ามีปลาอะไรกันบ้างวันนี้ ดูครับดู นะครับ บ่อปลาบ่อปลา น้ำที่ไหล ที่ท่านเห็นอยู่นั้นคือเป็นน้ำจาก ร่องลำห้วยนะครับ ธรรมชาติ ซึ่งน้องเจ้าขุ้ยได้ไปทำที่ ดักน้ำนะครับ เก็บน้ำไว้จากด้านบนนะครับ เหมือนควร เหนือขึ้นไปจากนี้ เอาน้ำมาปล่อยลงบ่อปลานี่เป็นบ่อแรกนะครับ ดูครับ ล้นจากบ่อ นี้ก็จะถ่ายไปบ่อที่สอง ตอนนี้น้องเจ้าขุ้ยให้อาหารปลานะครับ เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มขึ้นมาหาอาหารแล้วนะครับปลา น้ำเต็มจากบ่อนี้ก็ไหลสู่บ่อบ่อที่สองด้าน ถัดไปนะครับ ถ้าน้ำเยอะ ไหลตาม ร่องตามท่อไม่ตันก็เขาจะมี ท่อปล่อยน้ำออก ด้านข้างนะครับ สู่ ร่องลำห้วย อีกท่อหนึ่ง นี่น้ำล้นน้ำเหลือนะครับ ปล่อยออกสู่ร่องธรรมชาติ ปลานี้บ่อนี้ ก็มีหลายพันปลานะครับ เดี๋ยวต้อง สัมภาษณ์สอบถามนะครับ น้องเจ้าขุ้ยว่ามีปลาอะไรบ้าง
ตัวนี้นะ
ไซส์ขนาดไหน
วันเลยปะ
บ่อนี้ก่อนบ่อนี้บ่อนี้เลย มีปลาอะไรมั่งบ่อนี้
บ่อนี้มีปลาอ่า ปลาบึก ปลาเมน ปลาดุกอ่ะสามปลา
อ่า เวลาจับนี่ โดยประมาณตัวละ ประมาณกิโล
ตัวนั้นจับได้ตัวเจ็ดโลเจ็ดโลเนื้อเจ็ดโลครึ่ง
เจ็ดโลเจ็ดโลกว่าๆนะครับพี่น้องดู
เจ็ดโล แปดโลห้าโลมี ห้าโลมี
ห้าโล เจ็ดโลแปดโลที่จับมาแล้วมี นะครับ
โลหลังแล้วมั้ง ตัวตันได้เลย
เดี๋ยวมาดูบ่อที่สองนะครับ นี่เป็นบ่อเก่าเขาปรับปรุงใหม่นะครับเมื่อก่อนเลี้ยงหอย
หมดเลยพี่น้อง
ตอนนี้เลี้ยงปลา บ่อที่สอง มีปลาอะไรกันบ้าง ต้องสอบถาม
ปลาปลานิ่นปลานิ่น
มีปลานิล
ปลานิ่นอย่างเดียว
ประมาณประมาณกี่พันตัว
ปลานิ่น มีปลานิ่นสัก ปลานิ่นห้าร้อยปลาดีสักสองร้อยนะวะ
อ๋อไม่ถึงพันนะครับมีปลานิลประมาณห้าร้อย ปลากระดีอีก สองร้อยเจ็ดร้อยตัว เริ่มเริ่มปลาเริ่มขึ้นมากินอาหารแล้วครับ ดูครับมีน้ำธรรมชาตินะครับปล่อยลงบ่อแรกล้นจากบ่อแรก ก็สู่ บ่อที่สอง แต่น้ำมา ไหลมาสู่บ่อที่สองบ่อที่สองน้อยนี่น่าจะเป็นเพราะว่า ท่อตันนะครับ ล้นจากบ่อที่สองนะครับพี่น้องก็ มีท่อน้ำล้น สู่ร่องห้วย อีกทอดหนึ่งนะครับ ที่ไร่ควนสวนผสมของน้องเจ้าขุ้ยนะครับ บ้านทุ่งกาโมเดล หมู่ที่ข้าว ตำบลใจบุรีอำเภอใจบุรี มีผัก มีผลไม้ นะครับ หลายอย่างนะครับ ของเขามี สวนปาล์มสวนยางเป็นหลัก ตอนนี้ก็มี สวนทุเรียนนะครับ หมอนทอง ชะนี และอีกหลายหลายพันนะครับ ที่ได้รับผล แล้วก็มีเพิ่งปลูกใหม่ยังไม่ได้รับผลดีก็มี ดูครับ ช่วงเย็นๆบ่ายๆเขามาให้อาหารปลา คนที่มีน้ำธรรมชาติ ไหลตามร่องห้วยร่องน้ำ ถ้ารู้จัก
เดินไปเลยไปที่มีตามไล่ออก
หาวิธีนะครับเก็บ เก็บกักเก็บน้ำด้านบนและปล่อยลงสู่ด้านล่าง มาใช้ประโยชน์นะครับ ในบ่อปลา รดต้นไม้ด้านล่าง ก็ เป็นการลดต้นทุนนะครับ ลดค่าน้ำ ลดค่าไฟไม่ต้องใช้มอเตอร์ นะครับ แค่วางท่อรับน้ำ ต่อท่อลงมา ใช้น้ำไหล สู่จุดไหนไปจุดไหนก็วาง ได้ตามที่ตัวเองต้องการตามที่ ตัวเองนึกไว้ครับ เป็นข้อได้เปรียบ ลดค่าใช้จ่าย นี่แต่น้ำล้นนะครับ มีท่อน้ำล้นสู่ด้านล่าง อีกท่อหนึ่ง ข้างบ่อปลาที่เห็นอยู่แล้วนะครับ มีปักกูดนะครับ ขึ้นเองโดยธรรมชาติไม่ต้องปลูก นะครับ ไม่ต้องปลูกไม่ต้อง ให้ปุ๋ยไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะครับ เก็บกินในครัวเรือนไม่บด แจกจ่ายเพื่อนบ้านได้ขายได้ นะครับ ดูนะครับ นี่น้องเจ้าขุ้ย
ใช่นะ
อ่า
หญ้าธรรมชาติอย่างเร่งได้ฟิล
วันนี้ หน้าตายังหล่อเหลานะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีร่างกายกำยำล่ำบึก นี่ด้านล่างด้านใต้เป็นบ่อปลา ส่วนอีกฝั่งด้านเหนือด้านบน ก็เป็น หย่อมเป็นสวนปักกูดนะครับ ขึ้นโดยธรรมชาติไม่ได้ปลูกนะครับ โอ้หอก ขึ้นมาเองนะครับ ขยายพันธุ์ด้วย ตัวเองนะครับตามร่องน้ำ ตาม ร่องห้วย ปักฟีปักฟี ดูครับ มีเจ้าอม นั้นส้มโอต้นส้มโอนะครับ มีต้นทุเรียนหมอนทอง มีแก้วมังกร ข้างๆบ่อปลานะครับ มีต้นทุเรียนใหญ่ ต้นทุเรียนเล็ก มีแก้วมังกร ครับหลาย หลายหลักหลายโตอยู่ นะครับ แล้วก็มี รังผึ้ง ทำจากวงล้อปอเพียง ตรงนี้ก็มี หนึ่งรังหนึ่งล้อ ตรงนู้นก็มีอีกหนึ่งรังหนึ่งล้อนะครับ ทำให้ให้ไม่ยากนะครับ ใช้เสาหลักปัก ตั้งเป็น กระเบื้องหนึ่งแผ่นแล้วก็วางล้อ แล้วก็ใช้แผ่นกระเบื้อง ปิดบนอีกหนึ่งล้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ กับผมหนุ่มน้อยพาเพลินสบายสบายสไตล์ทองแดง พร้อมด้วยน้องเจ้าขุ้ย พร้อมด้วยน้องเจ้าขุ้ย ที่ไร่ควนสวนผสม ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม รับชม ทุกคลิปที่ผ่านมาและอย่าลืมคลิปต่อไปนะครับต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้อง